สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุปสรรครัก ความสัมพันธ์ เก้า ปี เปิดวาร์ปสาวรุ่นน้อง เวียร์ ศุกลวัฒน์เคยตกเป็นข่าว มือที่สาม เลิกเบลล่า หากย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ชิงชิงคริษฐา นางเอกช่องเจ็ด เคยตกเป็นข่าวกับเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจากที่มีภาพความสนิทของชิงชิง ที่ไปออกทริปกับเวียร์ ทั้งนี้ชิงชิง ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าทริปนี้มีเบลล่าไปด้วย แต่ดันโป๊ะแตกเมื่อเบลล่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยรู้จักและไม่เคยไปร่วมทริปกับชิงชิง ทุกอย่างจบแล้ว ถ้าอีกฝ่ายอยากจะมาขอโทษก็โอเค ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เราเองไม่เคยติดใจอะไร ส่วนที่หลายคนมองว่า แฮชแท็ก ที่โพสต์ตอนไปเที่ยวไอซ์แลนด์ เพื่อใช้ตอกย้ำให้อีกฝ่ายรู้นั้น ไม่เกี่ยวกัน ไม่มีประเด็นอะไร คำนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว และเกิดขึ้นก่อนที่จะมีเรื่อง ล่าสุดส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่มีข่าวเบลล่าเลิกเวียร์ เพจเจ๊มอยร้อยแปด ได้มีสรุปคำชี้แจงของพลอย ภัทรากร หลังถูกโยงมือที่สาม เกี่ยวข้องสาเหตุการเลิกกันในครั้งนี้ว่า ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วพลอยก็ไม่ได้เป็นมือที่สามของพี่เวียกับเบลล่า วันนี้ที่ออกมาพูดเพราะอยากจะออกมาปกป้องตัวเอง ไม่ได้สนิทกับพี่เวียมากไปกว่าคนอื่นเลย เราทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม ไปไหนไปด้วยกัน เป็นปกติ เรื่องที่ลบรูปคู่ออก คือส่วนตัวเป็นคนที่เคลียร์รูปใน ไอ จี ตลอด ส่วนหนึ่งของการทำงาน พลอยเคลียร์รูปเมื่อ ห้าถึงหก เดือนที่แล้ว ไม่ได้ลบหนีค่ะ เรื่อง unfollow พลอยเคย set zero เหลือเป็นศูนย์ ตอนที่อยู่ออสเตรเลีย พลอยก็มาไล่ติดตามใหม่ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรสำคัญ จริงๆ พี่เขาก็คงไม่ได้สนใจอะไรพลอยด้วยซ้ำ พลอยอยากมีกระแส อยากประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเอง แต่พอมาเจอข่าวโดนโยงแบบนี้ พลอยไม่แฮปปี้ค่ะ เวลาจะคอมเมนต์หรือจะเขียนอะไร หรือจะทำข่าวพาดหัวข่าว อยากให้เช็คข้อมูลก่อนค่ะ สุดท้ายโสดค่ะ โสดมานานมากจะสองปีแล้ว อยากใช้พื้นที่ตรงนี้บอกว่าตัวเองโสด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ